สวัสดีครับ เชิญรัฐมนตรีนะฮะ เดี๋ยวเผื่อ มีอะไรจะถามก็ถามรัฐมนตรีโดยได้ตรงนะ ขออนุญาตถอดหน้ากากนะเพราะมีที่กั้นกับเธออยู่แล้ว จะได้เห็นหน้าเห็นตากับนายกคติว่าไม่ได้ มุยอะไรกับใครนะประเด็นสำคัญนะ คือวันนี้ก็เป็นเป็นการบูรณาการร่วมกันถึง สิบสอง กระทรวงนะในการที่ทำอย่างไร ให้เด็กของเรานั้นได้มีการเจริญเติบโตใน ระยะต่อไปนี้ให้ดีที่สุดนะครับด้วยนโยบายของเราคือ โฟร์ เอช ใช่ไหม นะเรื่องเก่งดี มีทักษะและก็แข็งแรงนะจ๊ะนี่คือตัวอย่างในการบูรณาการกันคือมัน มันการที่จะประกอบให้เด็กของเราพร้อม กับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันมันต้องทั้งร่างกายและจิตใจทั้งความรู้สุขภาพต่างๆมากมาย วันนี้เห็นได้ว่ามีหลายกระทรวงด้วยกันที่มาทำงานร่วมกันนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่รัฐบาลก็ทำมาโดยตลอด คือการบูรณาการหลายกระทรวงในการทำงานที่เป็นเป้าหมายเดียวกันนะถึงแม้จะมีพันธกิจที่ต่างกันก็ตามแต่มันเสริมกันได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ย้ำไปแล้วในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนที่เราประกาศไปว่าเราจะเริ่มทำในปี หกห้า นะก็หวังว่ามันจะเป็นตัวอย่างเป็นตัวแบบที่ดีในระยะต่อไปนะครับ วันนี้สถานการณ์ของเราคือเด็กของเราเนี่ยเกิดน้อยลงนะจากสถิติในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้เด็กเหล่านี้มีคุณภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีการเรียนรู้ที่ดีนะอันนี้ในหลักการแต่ละแต่ละกระทรวงก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็มีอย่างที่สำคัญที่สุดคือมีภูมิคุ้มกันที่ดี นะร่างกายแข็งแรงก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมีภูมิต้านทาน นะกับโลกยุคใหม่ในวันนี้ที่มีปัญหามากพอสมควรเป็นความท้าทายที่พวกเราต้องช่วยกันแก้ปัญหานะครับทุกคนในชาติเนี่ยต้องช่วยกันหมดแหละนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็น เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับที่นายกมีความ สุขนะมีความพึงพอใจได้เห็นพวกเรามาร่วมมือกันแบบนี้นะครับทุกกระทรวงท่านรัฐมนตรีทุกรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนการระดับสูงปลัดกระทรวงนะทุกคนก็มาร่วมงานกันในวันนี้ ก็ถือว่าเราทุกคนก็ได้ร่วมกันคำมั่นสัญญากันแล้วว่าเราจะทำให้ได้ให้ดีที่สุด นะในขณะที่เรายังเรายังต้องทำงานตรงนี้อยู่นะครับก็ยืนยัน นี่คืออนาคตของเรานะจ๊ะของชาตินะขอบคุณจ้ะ
ท่านนายกคะได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของคุณกนกวรรณวิลาวัลย์หรือยังคะที่ตอนนี้ปปช ยัง